เอาครับ
จ้า เอาดอกน้อยๆก่อนจ้าเลี้ยงมาหาใหญ่
เอาของใหญ่แล้วก็มาเอาของอ่อนๆนะน้องหนึ่ง
จ้า จ้าเห็ดผึ้งขาลายจ้า จ้าเห็ดระโงกแดงจ้าวันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเหลือสองจุ่ม
นี่ครับดอกบานนะครับ หลายอยู่ครับผึ้งขาลายแล้วก็เห็ดกอไปน้องหนึ่งบาน
จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องจ้าก็มาพอกับน้องนึงกับใบเอ็นวินในวันที่21กันยายน2564เนาะจ้าหลังจากมาแต่ทำบุญจากกับผ้าเขาปลาคือเก่าจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกันในวันอังคารที่21กันยายนนะครับ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เขามาเบิ่งทั่วโลกครับ เฮ็ดหยัง
เห็ดผึ่งไข่จ้า
นี่ก็พ้อกันสายๆเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จุ่มหนึ่งจ้า จ้าพอกัน4 โมงเช้าจ้ามื้อนี้
เกือบ5 โมงแล้วครับไปทำบุญมาครับไปเอาจวมเห็ดระโงกต่อครับไข่มันเนาะ
นี่จ้าไข่เห็ดระโงกจ้า ไข่เห็ดระโงกเหลืองในนี่จ้า จ้า เห็ดกออ้าวจ้าดอกหนึ่งงามๆกิ่งแข็งเลย เห็ดกออ้าวจ้าจุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งจ้าเห็ดกออ้าวคือเก่าจ้า กออ้าวอีกจ้าดอกหนึ่งจ้า
นี่ก็สิมาหาเห็ดทั่วไปนะครับเนาะ อากาศก็มืดครึ้มมาแน่แล้วเนาะครับ น้องหนึ่งพอเห็ดบ่
พออยู่จ้า
ตักเรื่องเห็ดน้ำน้องหนึ่งครับ
ผึ่งขาลายจ้า ดอกหนึ่งจ้ามองนี้ นี่มีสองดอกด้วยจ้า เห็ดผึ้งขาลายอีกจ้า สามพุ่นตัวนี้ เงาหนึ่ง อีกจ้า เห็นสี่ดอกจ้าหม่องนี้ อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้า
จุ่มสวยๆเนาะ
จ้า อีกจ้า เห็ดผึ้งขาลายอีกจ้า ยังอยู่จ้า จ้า ดอกใหญ่ๆเพิ่น ยังอีกดอกหนึ่งจ้า
ช่วงนี้ละ จังสิเต็มตาไว้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า สองดอกจ้าหม่องนี้
ผ่านไปว่าทันโดนทั่วก้นตาเรียบร้อยเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แหมหายากคือกันเนาะน้องหนึ่งเนาะ
ดอกหนึ่งจ้า จ้า
ยังอีกอยู่ครับ
จูมจ้าสวยๆเลย
ยังรอไปรอมาอีนำมื้อนี้
พออีกแล้วจ้า
น้องหนึ่งพออีกแล้วครับ
จ้า
ลักษณะดอก เมืองทอง ให้ผู้พญายแม่ใหญ่เขามาเบิ่งใหม่เบิ่งนำในลักษณะมัน นะครับ
จ้าเห็ดผึ้งขาลายดอกเป็นตาฮักตาฮักจ้า ตุปุ เห็ดผึ้งขาลายดอกงามๆจ้ะ ขากระตุปุอยู่
21กันยานี่ก็เที่ยวแดดเที่ยวนี้ครับเจ้ามันเช้าฟ้าลายแห้งนะครับพี่น้อง แต่ว่าทำบุญแล้วมันมีแนวเฮ็ดนะครับ พากันเข้ามาเบิ่งเฮ็ดกันหน้าว่าซั่นเนาะครับไปลุ้นกันต่อครับ
จ้าเห็ดผึ้งไข่คู่อีกแล้วจ้า สวยๆเลย
เฮ็ดหยังอีกน้องหนึ่งบัด
เห็ดผึ้งไข่อีกจ้า จ้า น้องน้องเจ้าให้เบิ่งเด้อ พูน
มื้อเช้าก็พ้อเต่าเนาะน้องหนึ่ง
จ้าเช้านี่ก็พ้อเต่าจ้า
ทำบุญแล้วมาพ้อเต่าในป่าครับแต่ว่าก็ปล่อยมันไปแล้วนะครับ
เห็ดกออ้าวจ้า จุ่มงามจ้ะยังอีกดอกหนึงจ้า จ้าอีกจุ่มหนึงจ้า จ้าเห็ดผึ้งไข่อีกจ้างามเลยจ้า
สองดอกเนาะน้องหนึ่งอยู่นี่
จ้า
มื้อนี้ก็อากาศค่อนข้างเงียบเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
อากาศก็ดีอยู่ครับแต่ว่าอบอ้าวแห้งเนาะครับแสดงว่าเห็ดกำลังจะออกอีก
เห็ดผึ้งไข่อีกจุ่มหนึงจ้าขายาวๆเลยจ้ะ พี่น้องนี่จ้ะเห็ดกอดอกหนึงจ้ะ งามๆเลยจ้ะ จ้าเห็ดระโงกจ้า เห็ดระโงกเหลืองนี่นี่จ้ะ น้องนึงสิแกะให้เบิ่งนะ
ฝนก็ลงเม็ดมาแล้วนะน้องหนึ่ง
ฝนก็รินมาแล้วจ้าบัดนี้
บ่แห้งอยู่ครับ ครับเบิ่งฟ้า เอาไข่แล้วก็เอาจูม
เอาไข่แล้วก็เอาจุ่มเลยจ้าบัดนี้ เห็ดกอใหญ่จุ่มหนึ่งจ้าพี่น้อง จ้ะสวยๆเลยจ้ะ จ้าเห็ดกอแดงดอกหนึ่งจ้า
เห็ดกอแล้วก็
เห็ดผึ่งไข่จ้า ดอกหนึ่งจ้าไปเอาเห็ดกออีกจ้า จ้าพี่น้องเห็ดกอ
เกิดในหลุมมันนี่
จ้า ที่ละจ้าขาเพิ่นโพน ใหญ่บักงามเลย
ขาครับ
จ้าเห็ดผึ้งไข่จ้าสวยๆเลย อีกดอกนึง จ้าอีกดอกนึงจ้าเห็ดกอใหญ่จ้า
หอยทากกินไปแหว่งหนึ่งเลยเนาะ
จ้าเหลือครึ่งหนึงจ้าพี่น้อง
เห็ดกอแล้วเห็ดหยังน้องหนึ่งบาด
เห็ดระโงกเหลืองจ้าสวยๆเลยจ้า เห็นสองจูมจ้าอยู่นี่ จ้าเห็ดระโงกเหลืองจ้าอีกจูมหนึงจ้า
ไข่ครับบาด
ไข่สองดอกจ้ามึง เห็ดผึ้งไข่อีกจ้า ดอกงาม อีกจ้า เพิ่นเกิดอยู่ในหลุมเลยหน่อยวินเนาะ
แม่น มันหมูแล้วมันแก่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า โมโม่จ้า เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึงจ้า ขาอ้วนๆ เห็ดผึ้งขาลายจ้าบัดนี้ เอาอีกจ้า จ้าลักษณะดอกหน่อยเพิ่นจ้า อีกดอกหนึงจ้าเห็ดผึ้งขาลายคือเก่าจ้า ผึ้งเขาน้อยจ้าตัวนี้ เหลือเครื่องดอกจ้ะ เห็ดกออ้าวจ้า
ดอกแข็งแห้งเลยนะหนึ่งแกงหวานนั่นครับ
จ้า
ลักษณะดอกครับ
เห็ดผึ้งไข่จ้าบัดนี้ หลังจากเอาเห็ดกออ้าวแล้ว
ดอกน้อยปกไว้
อีกดอกหนึงจ้า ผึ้งไข่จ้า
เดี๋ยวเพิ่นอีกครับ มองน้ำหนึ่งหนึ่งก็ไปเบิ่งกันครับ
จ้าเห็ดผึ้งไข่จ้า
ดอกงามแฮงเนาะ
จ้า จ้าเห็ดผึ้งขาลายจ้า อีกดอกหนึงจ้า
ยังอีกเพิ่นอีกครับ ครับ
นี่จ้าเห็ดผึ้งขาลายจ้าอยู่นี่
ดอกหลุ่นนี่เป็นจะเต็มตาไว้อยู่นั่นหนึ่ง
จ้า
อยู่เพิ่นอีกครับ
นี่จ้าผึ้งขาลายอีกดอกหนึงจ้าจุ่มจ้าตัวนี้ ผึ้งขาลายอีกจ้าดอกหนึงจ้า เห็ดระโงกเหลืองจ้าดอกหนึงจ้า ผึ้งขาลายจ้าดอกนึงจ้า เห็ดผึ้งไข่อีกจ้าจุ่มนึง อีกจุ่มนึงจ้า สองดอกจ้าอยู่นี่
ใช่เลย <laughs> ไม่นะน้องหนึ่ง
นี่จ้าอีกจุ่มนึงจ้า
มันหันบังใบใหม่ครับนี่เบิ่งชัดๆเลย
จ้า ผึ้งขาลายอีกจ้าดอกนึง หลังจากเอาเห็ดผึ้งไข่แล้วจ้า ผึ้งขาลายจ้าดอกสวยๆเลย
หลังจากเมื่อวานลุยฝนมื้อนี้เห็นแดดแล้วนะน้องหนึ่ง
จ้า เห็ดผึ้งไข่จ้าดอกนึงจ้า จุ่มๆงามๆเลยจ้า
ยังน้องหนึ่งวัน
เห็ดผึ้งไข่จ้า
นี่แหละครับ อากาศค่อนข้างเงียบ <laughs> อากาศค่อนข้างสดใสบรรยากาศเงียบๆมื้อนี้ครับ
จ้าจุ่มหน่อยอย่าไปเอาจุ่มใหญ่ๆจ้า จ้าจุ่มแบบสมบูรณ์แบบจ้า
บ้านนี้สิได้ย้ายไม้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ไม้ใดก็ติดตามไปเบิ่งครับไก่สิเต็มตาแล้วครับ ส่วนหมากเห็ดขาลายมื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆนะครับ
นี่จ้าเห็ดผึ้งไข่เป็นเงาเลยจ้าหมองนี้
ใหญ่มองขึ้นมาว่าท่านหอดไม้อยู่นะน้องหนึ่ง
จ้า
ตัวอยู่ข้างทางครับ
อู้ขายังเนาะบัด จ้า นี่จ้า เป็นเงาเป็นเงาเลยหมองนี้ นี่จ้าสวยๆเลยนี่จ้าอีกดอกนึงจ้า ยังอีกจ้า นี่จ้าจุ่มสวยๆเลย อีกดอกนึงจ้า หาเห็ดผึ้งขาลายอีกจ้า
เอาผึ้งไข่แล้วเนาะ
จ้า
ยังอีกครับ
จุ่มน้อยๆเพิ่นจ้าเป็นตาฮักตาฮัก เห็ดผึ้งขาลายจ้า
ไงทองมันมาบึ้งละจาน
จ้า นี่จ้ายังแข็งดีอยู่จ้า ผึ้งขาลายจ้าดอกสวยๆเลย ผึ้งขาลายแล้วก็เห็ดผึ้งหอมจ้าจังไปเอาเห็ดผึ้งขาลายไหมจ้า จ้าเห็ดผึ้งขาลายจ้า ยังอีกอยู่จ้า นี่จ้าสวยๆเลย เอาเห็ดผึ้งหอมต่อจ้าบัดนี้ เอา จ้า เห็ดผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า
นะครับมาเห็ดเผิงขาลายครับ จะมีเห็ดเผิงหลายชนิดอยู่นะครับ ไปครับบ้านนี้ ไปเบิ่งน้ำหนึ่งอีกครับ
จ้าเห็ดข้ออ้าวจ้างามงามจ้า
เกิดน้ำกันกับไม้เห็ดเผิงเลยเนาะ
จ้า จ้าเห็ดผึ้งขาลายจ้ะเอาเห็ดผึ้งขาลายแล้วน้องนึงก็ชาไปเอาเห็ดระโงกจ้า จ้าเห็ดระโงกแดงจ้าวันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเหลือสองจุ่ม บานเบิดจุ่มนั่น จ้า
นี่ครับดอกบานนะครับ หลายอยู่ครับ ก็มันนี่จะเอาอยู่นะครับไปเฮ็ดเสือนะครับเนาะ อันน้องนึงมาเก็บหน่อยน้องนึง เอาไปใส่ขวดไว้เนาะน้องนึง
จ้า
เพราะว่า มันใกล้สิเบิดแล้วครับหน้าเฮ็ดสิวายแล้ว เพื่อพี่น้องท่านใดอยากได้เสือนะครับเนาะ
ตัวนี้บ่ต้องตัดขาจ้ะไปเลย
ใส่กระตากล่องผมนี่แหล้วนะครับเห็ดบาน
อีกจุ่มหนึงจ้ะ
ผีกันอยู่กลางๆเห็ดบานเนาะ
จ้ะ เอาได้แต่ขาพี่น้องอ่ะ แต่ดอกไหม จ้าเห็ดผึ้งไข่ดอกหนึงจ้ะ เห็ดผึ้งไข่แล้วก็ไปเอาเห็ดผึ้งขาลายต่อจ้ะ
ไม่ฮักครับ ตรวจหลายๆเลยครับพี่น้อง เกือบผมหงายครับ พระเอกของคลิปนี้
จ้าเห็ดผึ้งขาลายอีกจ้า
พระเอกของคลิปนี้ก็ว่าได้นะหนึ่ง
จ้า
กับเห็ดผึ้งไข่
ผึ้งขาลายจ้าจุ่มๆเลยจ้าสองดอกจ้ามองนี้ เห็ดผึ้งดำจ้าจุ่มๆเลยจ้า
ผึ้งไข่ลายแล้วว่างั้นเนาะ
จ้า ผึ้งไข่โอ้ยบ่แม่นเห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง ดอกหนึงจ้า
หลังจากเอาผึ้งดำแล้วเนาะ
จ้า จ้าเห็ดผึ้งขาลายจ้า ดอกหนึงจ้า
ผึ้งขาลายแล้วก็เห็ดกอไปตรงหนึ่งบาน
จ้า มาไม้เห็ดกอจ้าบัดนี้
กอใหญ่
จ้า
ผึ้งดำใหญ่บานพี่น้อง
ผึ้งดำจ้า
ทองเป็นยังไง
ยังดีอยู่จ้า
แบบงามนะครับ
สวยอยู่
เป็นแบบพังเพิงเนี่ยนี่แหละครับการเฮ็ดเพิงเอาของใหญ่แล้วก็มาเอาของอ่อนๆนั่นหนึ่ง
จ้าสวยๆเลยจ้า จ้า
ทำกึดๆเลยนะครับเนาะนี่แม่นว่าหนึ่ง
จ้า
รสชาติ เนาะบานนี้ เพิงดำหรือเพิงหยังหนึ่ง
ผึ้งไข่ต่อเลยจ้า
หรือว่าเพิงกระเจ้าเนาะ
จ้าเห็ดผึ้งไข่จ้า ท้องขาวๆเลย ดอกน้อยเพิ่นเอาไว้หั่นละจ้า
เอาครับบาน
จ้า เอาดอกน้อยๆก่อนจ้าเลี้ยงมาหาใหญ่
สังเกตเบิ่งห้อยแมงเนาะ
จ้า
บ่เป็นล่าครับแข็งดีเนาะหนึ่ง
จ้า
แกงหอมๆออกหวานๆบ่แห้งครับแต่ว่าหอม กินเฉพาะเนาะ
จ้า อีกจุ่มหนึงจ้า ย่างอีกอยู่จ้า อีกจ้าจุ่มหนึง จุ่มๆจ้าพอดีคำเลยจ้า จ้ะ
เอาละนะครับพี่น้องบัดเวลาก็ บ่าย 2บ่าย 3แล้วครับเพราะว่าเข้าไม้มาสายๆนะครับ เกือบเที่ยงเข้าไม้มาก็ได้ครับ เพราะว่าไปทำบุญมาสรุปเฮ็ดกันกับน้องหนึ่งบัด
จ้า
เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้
เห็ดผึ่งรวมเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้มีเบิดสุผึ่งจ้ะผึ่งขาลายผึ่งไข่ผึ่งดำจ้ะ ผึ่งหอมก็มี
มีแต่ เห็ดคัดเบิดแล้วเนาะตานี่เนาะ
จ้า
แต่ว่าเห็ดบานนั้นเอาใส่ตาผมครับตากล้องบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับมีอยู่ซ้ำเก็บแล้วเนาะครับ
จ้า เอาเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอน้องนึงเพียงเท่านี้เนาะจ้าพอกันคลิปหน้าเด้อจ้าว่าน้องนึงสิพาไปไสมื้ออื่นจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
แล้วนะครับเห็ดของเฮาครับ มาตรฐานเก่านะครับมาตรฐานวินคนหากินแหลกคือเก่าครับ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่21กันยายน2564นะครับเนาะ เห็ดเท่าใดก็ตามที่น้องหนึ่งบอกไปแล้วครับมีหลายชนิดนะครับเนาะ พิกัดนะครับพิกัดก็มื้อนี้มาวัดป่าโนนทองนะครับในเขตบ้านหนองแปน ตำบลห้วยคา อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่านะครับ เอาละครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ สีซอยค่ายเขียดซอยด่าน การเก็บเห็ดด่านที่มักธรรมชาตินะครับสำหรับท่านใดที่มักในธรรมชาติแล้วก็ชื่นชอบในการเก็บเห็ดครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ครับถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องวินคนหากินแหลกว่าเห็ดหยังออกแน่ ออกอยู่โคกใดไม้ใดผมก็สิไปหาข่าวมาบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พร้อมสิเข้าเก็บทันทีนะครับคือตอนนี้ก็เห็ดเผิงไข่เผิงขาลายออกหลายอยู่ครับเห็ดทั่วไปรวมๆขึ้นในคลิปนะครับ มามื้ออื่นนี่ก็ได้เก็บคือเก่าครับแต่หูมองหูไม้ ติดตามไว้ก็เข้าเก็บได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ